เนื่องด้วยวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะคะ เราก็ไปทานอาหารอยู่ร้านแห่งหนึ่งนะคะ ในอำเภอวัลดาโนประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เขาก็จัดโต๊ะอย่างสวยงามอลังการนะ บนโต๊ะก็จะมีน้ำมันมะกอกเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเป็นขนมปังนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอาเมนูมาให้นะ เราก็หยิบเมนูขึ้นมาดูสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่านไม่ออกนะ ความลำบากในการใช้ชีวิตที่ยุโรปนะคะ ก็คือในเมนูนะคะ จะไม่มีรูปภาพนั่นเองค่ะ เราต้องเดาเอานะคะ หรือว่าหา Google Translate นะ หรือเราก็ถามคุณผู้ช่วยนะคะ หรือว่าคนที่พาเราไปเดทนั่นเองค่ะ เลือกอาหารเสร็จแล้วมาแวะดูบรรยากาศในร้านนิดนึงนะคะ อยู่ในห้องนี้จะเป็นค่อนข้าง private นะคะ จะมีโต๊ะแค่ สี่ โต๊ะนั่นเองนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศก็แบบนี้นะคะ เป็นสไตล์เรียบๆสไตล์อิตาเลียนนะคะ มีหินตามผนังตามทั่วไปนะ ในระหว่างที่นั่งรอพนักงานก็มารินไวน์นะคะ มาเติมไวน์ให้เราอยู่เรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ไวน์ของอิตาเลียนนะคะ อร่อยไม่แพ้ชาติใดเลยนะคะ ชอบมากนะ จะมีรสแบบว่าเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงนะคะ แต่แนะนำอย่าจิบเยอะนะคะ สองแก้วนี่ไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเมาก็ดื่มน้ำพลางๆไปก่อน อาหารจานแรกมาแล้วนะคะ appetizer ก็จะเป็นกุ้งแดงนะคะ จากเมืองซิซิเลียนะคะ top ด้วยปลาทอดนะคะ อร่อยมากชิ้นนี้อร่อยสุดๆนะคะ จานที่ สอง ตามมาติดๆนะสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ความ special ของตรงนี้คือ เราจะได้กลิ่นส้มด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใส่ซอสส้มด้วยนะคะ เป็นน้ำมันส้มหรืออะไรสักอย่างนะ สุดท้ายนะคะนี่อร่อยจนร้องขอชีวิตนะคะ เป็นปลาย่างในเตาอบนะคะ เป็นเนื้อนุ่มนิ่มอร่อยมากนะคะ และก็พริกป่นค่ะ ที่ขอมาเพิ่มต่างหาก ซึ่งคนไทยด้วยกันเราจะรู้ว่าเอามาทำไม